ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เป็นเอกลักษณ์มาก สีผมเป็นเอกลักษณ์นะคะ อย่าเรียกผมขาวนะคะ เราเรียกว่าผมสีดอกนะคะ ตัวท่านเองยังไม่เคยปล่อยผ่านเลยค่ะ อย่างเรื่องที่ผ่านมาเราก็จะเน้นในเรื่องของการทำคลอด การทำคลอดทาง
ได้ดำเนินการตามวาระต่างๆนะครับ อ๋อครับผมนะครับก็ตรงนี้นะครับก็ใกล้เคลียร์แล้วนะครับก็เรา พี่น้องนะครับเขตสามเขตสี่บางพื้นที่
ตัว โต
นี่ก็ นครราชสีมานะครับ ใช้เวลานะครับสักครู่หนึ่งนะครับในการให้ทาง
ครับผมขอเริ่ม การประชุมนะครับ ที่งานสาขาพรรคจากสี่สาขา มาร่วมประชุมทั้งหมดได้เป็นประธานได้ร่วมกันประชุมกับคณะกรรมการบริหาร
เมื่อกี้ท่านสุวัจน์ได้บอกแล้วนะครับ คนหนึ่งมีเสถียรภาพ ก็หมายถึงเศรษฐกิจก็จะดี พัฒนา ชาติพัฒนา ชาติพัฒนา ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ขอ
วันนี้ก็ต้องถือว่า ได้รับเกียรตินะครับจากทางสมาชิกพรรคชาติพัฒนากล้ามอบหมายภารกิจสำคัญให้ผมมา ขับเคลื่อนพรรค โดยเฉพาะในใน เป้าหมาย ที่เราได้กำหนดไว้ร่วมกันนะครับ ในการที่จะเข้ามาแก้วิกฤต เศรษฐกิจวิกฤตปากท้องของพี่น้องประชาชน วันนี้เนี่ยผมไม่ต้องขยายความในประเด็นนี้เนี่ย พวกเราทุกคนก็สัมผัสได้นะครับในแง่ของ ความเดือดร้อนของประชาชน ทางด้านเศรษฐกิจ พรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยเราก็มีความตั้งใจ อยากให้ชีวิตของคนไทยโดยทั่วไปเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตื่นเช้ามาไม่อยากให้ต้องมามีความกังวลนะครับห่วงหน้าพะวงหลัง จะมีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไหม จะมีเงินซื้อยาให้พ่อแม่ไหมตกเย็นมีเงินเพียงพอซื้อข้าว ทำกับข้าวให้กับครอบครัวไหมคือ เราอยากให้ ประชาชนคนไทยอยู่อย่างมีความสุขนะครับซึ่งจุดเริ่มต้น เราเชื่อว่า ต้อง อิ่มท้องต้องมีความมั่นคง มีความมั่นใจ ในแง่ของฐานที่มาของของรายได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น ภารกิจที่ท่านประธานและก็สมาชิกพรรคได้มอบหมายให้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับมา มาดูแลก็คือการตอบโจทย์ปัญหาเศรษฐกิจ ตั้งแต่ระดับประเทศ ลงมาถึง ระดับครัวเรือนระดับประชาชน ในระดับปัจเจก ในระดับประเทศเนี่ยเราสัมผัสได้ว่าหลายช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของเราก็ชะลอตัวลง เทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เทียบกับตัวเราเองในอดีต ก็จะเห็นว่าพูดง่ายๆคือเศรษฐกิจเราไม่โตโตช้ามาก เศรษฐกิจที่โตช้ามันหมายถึง โอกาส ที่ ที่พร่องไปในส่วนของโอกาสของประชาชนในการทำมาหากิน เราต้องพึ่งพาเศรษฐกิจที่มีการขับเคลื่อนมีการเติบโต คนไทยคนรุ่นใหม่เรียนจบมาถึงจะมีงานดีๆทำได้นะคนที่วัยทำงานถึงจะมีรายได้ที่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นการ ตอบโจทย์ประเด็นปัญหาเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเป็นโจทย์ที่ที่ท้าทายแล้วก็เป็นเป้าหมายในการทำงานของของพวกเรา ส่วนสาเหตุ มันมีทั้งภายนอกภายใน เกี่ยวโยงแน่นอนกับประเด็นปัญหาทางการเมือง ซึ่งท่านเลขาธิการพรรคก็จะเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งเศรษฐกิจกับการเมืองเนี่ย ถ้าบริหารไปในทิศทางที่มันไปด้วยกันได้นะ ไม่มีเหตุผลเลยนะครับ ที่ประเทศไทยจะมีการพัฒนาที่คนไทย จะรวย คนไทยรวยได้แน่นอน ขอเพียงให้นโยบายทั้งในแง่ของ การเมืองขจัดเรื่องของประเด็นความขัดแย้ง มีนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ ที่ตอบโจทย์ ความต้องการของนักลงทุนของนักธุรกิจของพี่น้องประชาชน ผมมั่นใจว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ก็คือทำให้คนไทยทุกคนรวยขึ้น โอกาสของทุกคน จะต้องดีขึ้น และนี่คือเป้าหมายในการทำงานของของพวกเราที่ชาติพัฒนากล้า
วันนี้ การเมืองที่มีเสถียรภาพก็หมายถึง เศรษฐกิจของประเทศก็จะดีขึ้น นะครับดังนั้นวันนี้การเตรียมความพร้อม ของพรรคชาติพัฒนากล้าก็ถือว่า เข้ามาสู่จุดที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบที่สุด นะครับเรามีทั้งผู้มีประสบการณ์ หลายๆอย่างไม่ว่าประสบการณ์ทางด้านเศรษฐกิจประสบการณ์ทางด้านการเมือง มีหัวหน้าพรรคที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจ ผมก็จะดูแลรับผิดชอบในส่วนของ เสถียรภาพดูแลในส่วนของการเมืองนะครับที่จะต้องประสานกับทุกพรรคการเมืองแน่นอนครับ ถ้าการเมืองทุกอย่างไปได้ดี แน่นอนครับเศรษฐกิจก็จะไปได้ดีนะครับโดยเฉพาะวันนี้เราได้ บุคลากรส่วนหนึ่ง มาจากพรรคกล้าที่มารวมกับเราเนี่ยก็เป็นบุคลากรที่เป็นคนรุ่นใหม่ นะครับมาเติมในส่วนที่ พรรคชาติพัฒนามีอยู่แล้วแต่ยังขาดบางส่วน ก็มาเติมทำให้มันเต็ม นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ได้บุคลากรรุ่นใหม่ที่ทั้งสองพรรคมารวมกันนะครับเราก็มั่นใจนะครับว่าวันนี้หลังจากที่พรรค ได้มีการปรับปรุงมีรีแบรนด์หลายๆอย่างขึ้นมาแล้วเนี่ย เราคิดว่าพรรคชาติพัฒนาหลังจากนี้ เราจะเดินเข้าไปสู่สนามการเลือกตั้งที่สมบูรณ์แบบและมีความพร้อมที่สุดครับขอขอบคุณครับ
ฉะนั้นเนี่ยครับไล่ชื่อไปนะครับตั้งแต่การนำทีมเศรษฐกิจของท่านหัวหน้าพรรค บวกกับทีมที่จะช่วยท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนรัตน์อดีตรัฐมนตรีสองกระทรวง ท่านวินัยสมพงษ์อดีตรัฐมนตรีคมนาคมท่านกอบศักดิ์อดีตรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจอันนี้จะเห็นภาพของความเข้มแข็งความมุ่งมั่นและความเอาจริงของพรรคชาติพัฒนาในการเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอันนี้คือ พลังทางด้านเศรษฐกิจของพรรคชาติพัฒนากล้า แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องการเมืองก็สำคัญนะครับตราบใดถ้าเกิดการเมืองไม่มีเสถียรภาพการเมืองยังมีความขัดแย้ง ผมว่าเราก็ยากที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ลุล่วงฉะนั้นก็ต้องทำงานคู่ขนานกันไปการเมืองก็ต้องเข้มแข็ง ไม่เป็นอุปสรรคการเมืองต้องช่วยผลักดันการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้หัวหน้าพรรคประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นวันนี้ที่ประชุม นะครับก็เห็นพ้องต้องกันว่าผู้ที่เหมาะสมที่สุดของพรรคชาติพัฒนากล้าที่จะมาสร้างกลไกการเมืองในพรรคและก็เชื่อมโยงกับกลไกการเมืองนอกพรรคก็คือท่านอดีตหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าปัจจุบันก็คือท่านเลขาธิการพรรคท่านเทวัญ ลิปตพัลลภเพราะท่านเป็นสสมาแล้วสี่สมัย เป็นอดีตรัฐมนตรีมาด้วย แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนามาสองสมัยสี่ปี แล้วท่านเป็นคนที่ทำงานการเมืองด้วยมิตรภาพ เข้าได้กับทุกฝ่าย นะครับสามารถที่จะประสานการทำงานร่วมกันกับพรรคการเมืองต่างๆได้ นะครับซึ่งเป็นแนวทางการทำงานของพรรคชาติพัฒนากล้าอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยท่านเทวัญ ลิปตพัลลภก็เลยได้รับความไว้วางใจแล้วก็จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนงานทางการเมือง ให้กับพรรคชาติพัฒนากล้าเพื่อสนับสนุนให้ภารกิจด้านเศรษฐกิจ ของหัวหน้าพรรคประสบความสำเร็จ ฉะนั้นพลังทางการเมืองนอกจากจะเป็นท่านเทวัญ ลิปตพัลลภแล้วนะครับก็ยังได้ท่านวัชรพลโตมรศักดิ์นะครับซึ่งเป็นสสมาแล้วสามสมัย นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ทางการเมืองสูงและวันนี้ก็ยังได้สมาชิกใหม่ก็คือท่านอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีที่จะมาเสริมนะครับงานทางด้านการเมืองฉะนั้น ท่านจะเห็นนะครับ พลังทางด้านเศรษฐกิจที่เข้มแข็งนำโดยท่านหัวหน้าพรรค พลังการเมืองที่เข้มแข็งนำโดยเลขาธิการพรรคนี่คือสองพลังนะครับสำหรับผมเองเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นประธานพรรค ผมก็คิดว่าผมก็จะใช้ประสบการณ์ ใช้พลังประสบการณ์ที่ผม มีอยู่ นะครับผมอยู่กับการเมืองมา สามสิบห้า ปี เป็นรัฐมนตรีว่าการมาแล้วเจ็ดกระทรวง เป็นรองนายกมาแล้วสองสมัย ผมจะใช้ ความตั้งใจของผมที่อยากที่จะทำให้ประเทศชาติพ้นวิกฤตจะใช้ประสบการณ์ของผมให้เป็นพลังอีกพลังหนึ่งในการจะทำงานเป็นทีมเวิร์กร่วมกันนะครับกับ หัวหน้าพรรคในเรื่องเศรษฐกิจเลขาพรรคในเรื่องการเมืองฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมั่นใจ ว่าการปรับโครงสร้างพรรค ครั้งใหม่ของเราครั้งนี้คือการจัดทัพเพื่อเตรียมความพร้อม เข้าสู่สนามเลือกตั้งด้วยสามพลังของประสบการณ์เศรษฐกิจและการเมือง แล้วก็มีความเชื่อมั่น ว่าพรรคชาติพัฒนากล้าจะตอบโจทย์ของประเทศเราจะสร้างการเลือกตั้งให้เป็นทางออกเราจะทำงานกันทุกวิถีทางในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและก็ปัญหาเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองให้กับพี่น้องประชาชนให้กับประเทศ